อัปเดตข่าวสารแจ้งข่าวดีสำหรับผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ มีโอกาสรับวงเงินสูงสุด 50,000 บาท รายละเอียดเป็นอย่างไรดูคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นำข้อมูลดีๆมาแชร์ทุกคนได้ฟังสำหรับเรื่องราวของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ใครเป็นผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบ้าง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ โครงการนี้ดีมากๆค่ะ เป็นข้อมูลจาก Facebook Fanpage GSB Society เป็นข้อมูลจริงนะคะ เขาได้บอกไว้แล้วว่าโอกาสดีๆมาถึงแล้วนะคะสำหรับผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หากต้องการเงินทุนนะคะ เพื่อเริ่มต้นประกอบอาชีพ เลือกสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยนะคะ เคียงข้างทุกคนเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ โครงการนี้นะคะให้วงเงินกู้สูงสุด 50,000 บาท ดอกเบี้ยต่ำแบบคงที่ร้อยละ 0.75 ต่อเดือนนะคะ มีระยะเวลาให้เราผ่อนสูงถึง 5 ปีค่ะ ไม่เสียค่าธรรมเนียมในการใช้บริการสินเชื่อ ระยะเวลาการกู้เงินนะคะ เมื่อรวมกับอายุผู้กู้แล้วต้องไม่เกิน 70 ปีค่ะ ทุกคนที่สนใจสามารถตรวจสอบสิทธิ์ของตนเอง และยื่นเอกสารได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาเลยนะคะ หรือถ้าใครนะคะไม่อยากเดินทางไปที่ธนาคารออมสินก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์นะคะ เข้าไปดูกันที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินกันก่อนได้ หรือโทรไปที่ GSB Contact Center 1115 นะคะ ใครอยู่ในโครงการนี้แล้วบ้างไปกู้เงินมาแล้วเป็นอย่างไรนะคะ บอกต่อให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามของเรากันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะคะ เป็นโครงการดีๆนะคะ สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ไปติดต่อสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ และถ้าใครนะคะเป็นผู้ยื่นอุทธรณ์ตรวจสอบสิทธิ์แล้วผ่านแล้วได้รับสิทธิ์นะคะ อย่าลืมที่จะยืนยันตัวตนด้วยนะคะ 1 สิงหาคมนี้รับ 1,500 บาท เป็นวงเงินซื้อสินค้าสำหรับผู้ที่ยื่นอุทธรณ์และยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ 27 มิถุนายน ถึง 26 กรกฎาคมนี้ค่ะ ทางภาครัฐยังให้สิทธิ์วงเงินย้อนหลังนะคะ ของเดือนเมษายน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม และสิงหาคมเดือนละ 300 บาท 5 เดือนเป็น 1,500 บาทนะคะ แต่ถ้าใครนะคะใช้สิทธิ์มาระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็ได้รับกันตามปกติอยู่ที่ 300 บาทเลยนะคะ ช่วงนี้มีข่าวออกมาหลายกระแสนะคะ ทุกคนให้เช็ควงเงินของตนเองกันก่อนเพื่อความชัวร์ความถูกต้องโทรไปที่เบอร์ 02-109-2345 แล้วก็ทำตามขั้นตอนเพื่อเช็คสิทธิ์และก็วงเงินของตนเองได้นะคะวงเงินค่าโดยสาร 750 บาท ใครได้ใช้ไปแล้วหรือยัง หรือไม่ได้ใช้เพราะอะไร อยากให้เปลี่ยนวงเงินนี้เป็นอะไรนะคะ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปนี้ค่ะ และเหมือนเช่นเคย ใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ คลิปดีๆมีประโยชน์อย่าลืมที่จะกดแชร์นะคะ ปุ่มแชร์อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ กดแชร์ข้อมูลออกไปให้กับพ่อแม่พี่น้องของเรากันได้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ